เมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านได้ไปเปิดงานเชิดชูเกียรติอสมจากอสมคุณภาพสู่ Health Rider รับวันอสมแห่งชาติท่านบอกว่าอสม Rider นะครับหรือว่า Health Rider เนี่ยคือบริการส่งยาให้ผู้ป่วยถึงบ้านเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนนโยบายยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวโดยจะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นให้กับผู้ป่วยถึงบ้านฟรีโดยเฉพาะผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงช่วยอำนวยความสะดวกให้ทั้งผู้ป่วยและญาติก็ไม่ต้องเดินทางไปรอรับยาถึงโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สะดวกไปรับยาที่โรงพยาบาลซึ่งจะต้องได้รับการประเมินแล้วว่าสามารถรับยาที่บ้านได้โดยจะให้เป็นบริการระบบเภสัชกรรมทางไกลหรือว่า telepharmacy ควบคู่กันไปด้วยนะครับเพื่อยืนยันในการรับยาพร้อมกับมีการแนะนำพูดคุยในการรับประทานยาให้กับผู้ป่วยนะครับทำให้ลดความแออัดลดการรอคอยลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อที่โรงพยาบาลและเรื่อง Health Rider นะครับก็ยังเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับพี่น้องอสมและบุคลากรโรงพยาบาลได้อีกทางหนึ่งด้วยหลายๆจังหวัดตอนนี้ได้มีการนำร่องบริการนี้แล้วนะครับอย่างจังหวัดน่านเนี่ยเขาเริ่มมาเต็มตัวเลยดำเนินการไป สิบสี่ โรงพยาบาลนะครับมีอสมมีบุคลากรร่วมเป็นไรเดอร์แล้ว เจ็ดสิบ กว่าคนให้บริการในระยะทางไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรจากโรงพยาบาลซึ่งข้อมูลล่าสุดวันที่ สิบสี่ มีนาคม หกเจ็ด เนี่ยมีหน่วยบริการเข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แห่งใน สามสิบสอง จังหวัดนะครับมีอสม มีบุคลากรสาธารณสุขเข้าร่วมโครงการ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนจัดส่งยาไปแล้ว สี่หมื่นสี่พัน กว่าออเดอร์เลยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าใครจะมาเป็นไรเดอร์ก็ได้เพราะว่าทางอสมเขาจะมีการขึ้นทะเบียน Provider ไอ ดี ก่อนเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขจริงๆขณะที่ระบบการส่งยาจะมีบริษัทขนส่งเอกชนเข้ามาร่วมด้วยอีกหลายเจ้าครับและพี่น้องประชาชนที่ได้รับบริการก็พึงพอใจมากเพราะว่าไม่ต้องไปรอรับยาไปเสียเวลาไปเสียค่าน้ำมันโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลครับ